โอ้ยเจอใครใครก็ทักว่าท้อง
ท้องแบบไม่มีลูกไม่มีพ่อ
เครียดจริงๆ สวัสดี ชื่อหญิงเขียด อายุ 51 ปีปัจจุบันทำงานออฟฟิศนั่งอยู่หน้าจอคอมทั้งวันไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย
ปัจ
ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้สนใจสุขภาพ
เลย
เลิกงานก็ชอบไปสังสรรค์กับเพื่อน ทำงานมาเหนื่อยๆนะ ต้องมีบ้างชีวิตแบบนี้วนไปเรื่อยๆ
ใช้
จนกระทั่งอายุมากขึ้นรู้สึกอ่อนเพลียเหมือนเป็นกรดไหลย้อนที่ตกใจก็คือท้องมันโตขึ้น
รุ่น และ
เริ่มจะจุกๆทรมานเริ่มเสียงานเสียการเจ้านายก็บ่นทนไม่ไหวเลยต้องไปหาตัวช่วยดูแลสุขภาพ หาข้อมูลไปมาเพิ่งรู้ว่าเป็นอาการของตับจนมาเจอคอลลาเจนพลัสตัวนี้แหละน่าสนใจราคาจับต้องได้ มีรีวิวเยอะมั่นใจทานอย่างต่อเนื่องก็อาการดีขึ้นจริงๆวันละ2แคปซูลตอนนี้สุขภาพร่างกายดีขึ้นมากๆ
เลย ทาน ตอน
ยังไม่หมดกระปุกก็รู้สึกได้สบายท้องท้องยุบลงนี่
สบาย ตอน
happy มากๆ
ใคร
มีอาการเหมือนเราแนะนำคอลลาเจนพลัสเลย